เป็นวัยทองหรือเปล่าเนี่ย แค่สามสิบปลายปลายๆยังไม่สี่สิบเลย สงสัยว่าตัวเองเป็นวัยทองหรือเปล่าใช่ไหม สังเกตได้จากตามนี้ฟังพี่ทิพย์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ระบบเผาผลาญของเรานะคะ เริ่มทำงานน้อยลง รู้สึกเฮ้ย กินอะไรนิดกินอะไรหน่อยก็อ้วนแล้วไม่ค่อยลดด้วย ใครเป็นบ้าง ข้อที่สองนะคะ เริ่มมีอาการช่องคลอดแห้งแล้วค่ะนะคะ เริ่มไม่มีอารมณ์ทางเพศ เริ่มแห้ง เริ่มแสบ ใครคะไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศตอนนี้เริ่มตายด้านแล้วอ่ะกำลังเข้าสู่วัยทองนะข้อที่สามมาฟังค่ะนะคะ ปัสสาวะบ่อยกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เริ่มหย่อนยานแล้วนะคะ อาจจะเข้าสู่วัยทองได้นะ ส่วนมากคนที่เป็นวัยทองอ่ะกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่นะคะ นี่สำคัญเลยร้อนร้อนวูบวูบวาบวาบค่ะ อาการนี้คนที่เป็นวัยทองเท่านั้นถึงรู้ค่ะ ไม่ต้องไปหายาอะไรหรอกค่ะ คุณเป็นวัยทองค่ะ เริ่มร้อนร้อนวูบวูบวาบวาบเริ่มไม่สบายตัว ข้อต่อไป นอนไม่ค่อยหลับ คิดกังวลจินตนาการ ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ จะเกิดการเกิดขึ้นทำให้เรามีปัญหาการนอนน้อย และที่สำคัญใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูสักทีหงุดหงิดง่ายค่ะ ไม่พอใจง่าย วีนง่าย โมโหง่ายค่ะ ใจน้อยและซึมเศร้าคิดมาก ใครเอ่ยที่เป็นแบบนี้อยู่ข้อต่อไปค่ะ ผิวเริ่มแห้งจากที่แบบออร่าชุ่มชื่น ผิวแห้งเพราะฮอร์โมนลดค่ะ หนังศีรษะเริ่มบาง ผมเริ่มร่วง กำลังเข้าสู่วัยทองนะ และที่สำคัญค่ะ ชาปลายมือปลายเท้า ชาหมดเลยบางคนคันตามเนื้อตามตัว อาการเริ่มผิดปกติแบบนี้ ทุกคนสังเกตสันนิษฐานได้เลยว่าตัวเองกำลังเข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนผู้หญิงเริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นค่ะ สาววัยทองต้องรีบดูแลตัวเองอย่าชะล่าใจนะคะ ถ้าอยากดูแลตัวเองดูคลิปของพี่ทิพย์ก่อนหน้านี้ และที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวพี่มาแนะนำเพิ่มนะคะ